ทั้งหมดเป็นแผน PR ของเดือนนี้ค่ะ ปกติมีแต่คินที่เข้าประชุมกับฉัน วันนี้ต้องขอบคุณประธานบริษัทอย่างคุณอิดมากเลยนะคะ ที่ให้ความสำคัญกับงาน PR ของเรา
ผมแค่อยากรู้ว่าเราพอจะแทรกงาน PR กิจกรรมพิเศษในห้างเราได้ไหม
กิจกรรมอะไรคะ
สวัสดีค่ะคุณอิด สวัสดีค่ะคุณป่านแก้ว
ผมจะให้คุณเมย่ามาช่วยจัดกิจกรรมดนตรีบำบัดในศูนย์การค้าเรา เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกผ่อนคลายขึ้น และที่สำคัญคือลูกค้าที่ใจบุญก็อาจจะอยากช่วยทำบุญให้กับคนยากไร้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ฝากคุณกับทีมคุณช่วยดูแล PR ให้คุณเมย่าด้วย
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะคุณป่านแก้ว จากนี้เราคงได้เจอกันบ่อยขึ้น
ค่ะ
คุณอาคะ
ลิสา มาตั้งแต่เมื่อไหร่จ๊ะเนี่ย
ลิสามาสักพักแล้วค่ะ พอดีว่าพี่อาคินเขาไม่ว่างลิสาก็เลยมารอคุณอาที่ห้องอะค่ะ ผู้หญิงคนนั้นมันทำอะไรคุณอาเหรอคะ
ไม่มีใครทำอะไรอาหรอกจ้ะอาแค่ อารมณ์เสีย
ลิสาไม่เชื่อหรอกค่ะ เพราะลิสาก็เกลียดหน้ามัน
แม้รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นเพียงมายา แม้ฉันต้องเสียน้ำตาก็อยากคว้าไว้